iPhone กระจกแตกวันแย่ที่ทุกคนไม่อยากเจอ แต่วันนี้เป็นวันดีที่ทุกคนต้องเข้าใจ อยากรู้ไหมลอกยังไง ตามมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเรื่องการลอกกระจก iPhone แต่ว่าทุกคนคงเคยดูมาหลายคลิปมากๆแล้วว่าเฮ้ยการลอกกระจก iPhone เป็นยังไง แต่วันนี้ก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max การลอกกระจกคืออะไรทำไมมันแตกต่างจากรุ่นอื่น แตกต่างที่ว่า iPhone รุ่นใหม่ๆตั้งแต่ สิบสอง Pro Max ขึ้นไปเนี่ยนะครับมันไม่มีนะครับแพรสองเส้นนี่ทุกคนดู มันมีแพรแค่เส้นเดียวนี่ทำไมล่ะแล้วทุกคนดูว่าเอ้ยแพรเส้นเดียวแล้วยังไง คือถ้าสมมติทัชไม่ได้ขึ้นมานะครับตรงนี้ยากเลย มันจะไม่สามารถลอกกระจกแบบทัชสกรีนได้นะครับต้องลอกกระจกแบบท้อนทัชเนี่ยในรุ่นอื่นตั้งแต่ สิบสอง Pro เนี่ยลงมาทำได้หมดยกเว้น สิบสอง Pro Max ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ช่างยงอ่ะจะลอกให้ดูว่าลอกยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะช่างยงขอดูกระจกตัวใหม่นะครับ อ่า นี่กระจกตัวใหม่นะครับเป็นอย่างนี้แต่ว่าชิ้นใหม่นะไม่ใช่ชิ้นนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เราใช้กาว โอ ซี เอ โอ ซี เอ คืออะไรครับกาวที่มาตรฐานของ Apple ใช้กันนะครับผมอ่ะวันนี้หัวจะให้ดูทุกขั้นตอนเลยมาดูเลยอ่ามาถึงขั้นตอนแรกนะครับผมที่ช่างยงจะลอกกระจกที่แตกออกนั้นทำยังไงครับผมก็คือต้องวางบนเตาเนี่ยนะครับเตาร้อนนะครับหนึ่งร้อยองศาทำไมเราต้องวางบนเตาร้อนหนึ่งร้อยองศาเพราะว่ากาว โอ ซี เอ เนี่ยที่ทาง Apple เขาใช้มาเนี่ยนะครับมันละลายตรงที่ความร้อนหนึ่งร้อยองศานั่นเองโดยที่ความร้อนนี้ไม่ทำให้ตัวจอเนี่ยเสียเลยใช่ไหมช่างยงอ่าเราก็เลยทำการละลายกาวโดยใช้ความร้อนหนึ่งองศาและเราเอาลวดนะครับเส้นบางๆนี่ครับขนาดเท่าไหร่ช่างยง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดมิลลิเมตร
สองสองแปด
อ่าเท่าไหร่ครับ
ศูนย์จุดสองแปด
โอ้ ศูนย์จุดสองแปด เลยนะครับผมลอดเข้าไประหว่างนะครับกระจกที่แตกกับจอภาพด้านในตรงกลางนั่นเองครับที่เรานะครับทำการทำลายตัวกาวนั่นเองออกไปก่อนเดี๋ยวพอเราลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าไอตัวเอ่อกาวที่ออกไปเนี่ยแล้วก็ตัวจอเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างข้อสำคัญก็คือการที่เราลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยตัว จอภาพแล้วก็ทัชสกรีนต้องปกตินะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้สำคัญมากๆก็คือถ้าทัชสกรีนเสียหายปุ๊บนะต้องเปลี่ยนจอบานใหม่เท่านั้นครับไม่สามารถจะเปลี่ยนจอพร้อมทัชสกรีนได้นะเพราะว่ามีสายแพรแค่เส้นเดียวนี่ช่างยงลอกเสร็จพอดีมาดูเลย สดๆนะครับดู อ่าเดี๋ยวอธิบายไปด้วย อ่าช่างยงลองจับจออ่อนๆให้ทุกคนดูหน่อยจอมันบางมากนะครับบางแบบบางมากเนี่ยเห็นไหมบางมากๆเลยอ่าแล้วก็กาวอยู่ตอนนี้ติดอยู่ที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ติดตรงนี้ด้วยนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวช่างยงจะทำการละลายกาวเนี่ยเพื่อเราจะวางกาว โอ ซี เอ เนี่ยชิ้นใหม่เข้าไปใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูชิ้นนี้ขอบคุณครับช่างยงขอขอดูหน่อยครับ อ่าเข้าใจครับร้อนมากๆครับหนึ่งร้อยองศาอุ้ย มือช่างยงได้ไปหมดแล้วนะครับอ่ะนี่คือกระจกที่แตกออกนะครับแล้วทำไมเราต้องแปะไอ้สกอตเทปตรงนี้ไว้ครับเพราะว่ากระจกที่มันแตกตรงเนี้ยที่มันคมๆตรงเนี้ยเวลาเราลวดใส่เข้าไปครับผมมันจะไม่ทำลายพื้นผิวตรงตัวจอใช่ไหมช่างยงอ่าแล้วมันออกมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ช่างยงจะละลายกาวนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูช่างยง test ว่าไม่ต้องมีกระจกบานนี้แล้วเนี่ยนะครับจอยัง touch ได้ปกติอยู่และยัง touch ได้ทุกจุดด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ต่อมาขั้นตอนต่อไปเลยตอนนี้ช่างยงเช็ดกาวไปแล้วทุกคนเห็นใน insert แล้วนะแล้วก็กระจกที่แตกก็ออกไปแล้วตอนนี้มาถึงจอในมาดูกันเลย เนี่ยตอนนี้ช่างยงอ่ะเตรียมที่จะวางกระจกตัวใหม่พร้อม โอ ซี เอ ใช่ไหมช่างยง โอ ซี เอ อยู่ไหนครับผม อ่า โอ ซี เอ อยู่ตรงนี้อยู่ข้างในนะครับเป็นแบบใสๆทุกคนจะไม่เห็นแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการติดมันเป็นกาว โอ ซี เอ ครับเขาเรียกกันที่ Apple เขาใช้กันตอนนี้จะมาอธิบายว่าขั้นตอนที่ตัวจอเนี่ยไม่มีกระจกแล้วอ่ะ ยังทัชสกรีนได้อยู่ปกติ อ่ะ ยังใช้ได้ปกติครับผมทุกจุดเลยข้อสำคัญคือจอภาพข้างในต้องสวยใช่ไหมช่างยงอ่าต้องสวยขนาดนี้นะแบบไม่มีแผลเลยนะแล้วก็ทัชได้ทุกจุดอันนี้คือสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะใส่กระจกนะครับชิ้นต่อไปเข้าไปเลยนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยว่าช่างยงใส่กระจกพร้อม โอ ซี เอ เนี่ยยังไงบ้าง อ่าเมื่อกี้ทุกคนคงเห็นนะครับผมที่ insert การที่ติดกาว โอ ซี เอ นะครับกับกระจกบานใหม่พร้อมกับจอที่ช่างยงอ่ะเช็ดสะอาดเลยนะครับและ test จอเรียบร้อยแล้วว่ามัน touch ได้ทุกจุดประกบกันไม่พอครับผมนะครับไม่ใช่ว่ากาวติดปุ๊บเนี่ยใช้ได้เลยต้องผ่านเครื่องนะครับ bubble นั่นเองนะช่างยงนะตัวนี้นะครับผมอ่ะพอช่างยงเสียบไฟปุ๊บเนี่ยกด bubble ปุ๊บเนี่ยนะครับทำการไล่ฟองอากาศแล้วก็มีความร้อนด้วยทำให้กาว โอ ซี เอ ตัวนี้ละลายเป็นชิ้นเดียวกันทำให้ทุกคนจะไม่เห็นครับเป็นคราบกาวที่อยู่ข้างในเลยจอจะใสปิ๊งนะไม่เห็นว่าเอ้ยมีกาว โอ ซี เอ อยู่ด้านในเลยทุกคนก็เลยไม่เห็นนั่นเองนะครับตอนนี้ bubble เสร็จแล้วช่างยงจะหยิบออกมาช่างยงครับโชว์หน่อยเป็นยังไงบ้างอ่านี่ครับ bubble เสร็จแล้ว ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเองนะครับตอนนี้ อ่ามาดูกันว่าใสแค่ไหน นี่ครับ อ่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมตอนนี้มันจะมีฟองอากาศอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เริ่มใสทุกทุกส่วนแล้วเหลือนิดเดียวเดี๋ยวช่างยงจะใส่เข้าไปใหม่แล้วกด bubble ใหม่นะครับ ผลงานที่ออกมาจะสวยกริบเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูตอนเสร็จมา สวยไหมช่างยง
สวยมากเลยครับ
โหไม่มีฟองอากาศเลยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับผมนะมาดูช่างยงมองแสงหน่อย
ไม่มีรอย
อ่าก็คือฟองอากาศหายไปแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเครื่อง bubble โอเคตอนนี้ช่างยงก็เดี๋ยวประกอบ test ให้ทุกคนดูนะนะตอนนี้ที่เราทำเมื่อกี้คืออะไรขั้นตอนแรกที่เราทำก็คือการนะครับติดกาว โอ ซี เอ นั่นเองนะครับ เข้าเครื่อง bubble ตัวแรกนะครับออกมาปุ๊บเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องเนี้ยมันเป็นการติดกาวแล้วก็ bubble ในตัวแต่ว่ายังไม่แรงเท่าพอมีอีกตัวนึงคือตัวใหญ่กว่ามันการ bubble ไล่ฟองอากาศที่หลงเหลืออยู่ครับตัวใหญ่กว่ามันก็เลยออกจนหมดนั่นเองอ่ะตอนนี้พอออกหมดปุ๊บเนี่ยช่างยงก็ทำการนะครับใส่อุปกรณ์เข้าไปที่จอก็คือแผงลำโพงบนนั่นเอง หรือถ้าไม่มีตัวนี้ก็จะไม่สามารถนะครับ Face ไอ ดี ได้นั่นเองครับผมนะครับต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ด้วย แล้วในรุ่นของ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยถ้าไม่ใส่ตัวนี้นะ จอจะมืด เพราะฉะนั้นอาการนี้แถมไปด้วยอาการนึงก็คือ ถ้าเซ็นเซอร์ลำโพงบนเสีย iPhone สิบสอง Pro Max จอจะมืดนั่นเองนะจะเห็นภาพลางๆ โอเคนะ ตอนนี้เดี๋ยวช่างยงจะทำการประกอบให้ทุกคนดูว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเครื่องใหม่ไหม แล้วดูออกไหมว่านะครับเคยลอกกระจกมา แล้วไม่แจ้งเตือนนะ เพราะว่ากระจกตัวนี้มันเป็นกระจกเปล่าๆนะครับ ไม่มี ไอ ซี อะไรอยู่บนตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นจะเหมือนเครื่องใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคนะ เดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงช่างยง จำไหม
แจ่มครับ
เออ สุดยอด ขอบคุณมากช่างยง อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณช่างยงมากๆนะครับผมที่ลอกกระจกให้ทุกคนดูนะ ก็เขาลอกวันหนึ่งเยอะมากๆครับผม แล้วก็จริงๆก็ใช้เวลาไม่นานเลยในการลอกนะ ตอนนี้ผมจะให้ทุกคนดูความเรียบร้อยนะว่าเออมันเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ผมบอกว่าการลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะจะไม่แจ้งเตือน เบื้องต้นผมจะให้ดูว่าดูก่อนว่าแจ้งเตือนไหมนะครับผมนะ ไม่แจ้งเตือนแต่อย่างใดนะครับผมใน setting ก็จะไม่เห็นว่ามันแจ้งเตือนหรือไม่นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่กระจกนั่นเอง การทัชสกรีนอยู่ที่จอในนะ แล้วก็อย่างที่สองที่จะให้ทุกคนดูก็คือความสวย ของการลอกกระจกนะครับ ให้ทุกคนดูเลย สุดยอดมากๆนะครับผม ก็คือจริงๆแล้วช่างยงก็ลอกบ่อยมากๆ แล้วก็นะเป็นอาชีพเขาเลยนะถนัดมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นการลอกกระจกเนี่ยนะครับมันง่ายมากๆครับกับคนที่เขาชำนาญ แล้วก็การที่เราจะลอกกระจกได้ยังไงเป็นคำถามที่บ่อยมากๆนะครับที่ลูกค้าถามมาก็คือการทัชสกรีนนะครับต้องปกติทัชได้ทุกจุดนะครับผมในรุ่น สิบสอง Pro Max นะ แต่ถ้ารุ่นอื่นนะครับต่ำลงไปก็คือทัชได้บ้างไม่ได้บ้าง สามารถลอกกระจกพร้อมทัชสกรีนได้นะครับผมอ่ะแล้วอย่างนึงที่ต้องสังเกตก็คือจอด้านในมีจุดดำไหมครับมีเส้นสีเขียวขึ้นไหมนะครับผมแล้วก็นะครับมีตำหนิมี ghost ไหมนะครับผมถ้ามันมีนะครับการลอกกระจกไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับแต่สามารถจะกลับมาใช้ได้โดยที่นะครับกระจกไม่แตกนั่นเองครับผม อ่ะเป็นไงครับผมทุกคนชอบไหมครับผมรายละเอียดขั้นตอนแบบว่าเป๊ะมากๆนะผมทุกขั้นตอนเลย ทุกคนสามารถติดตามนะครับคลิปความรู้อย่างเงี้ยได้ครับผ่านเพจHoukandBankครับผมแล้วก็นะครับ YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ ไอ จี นั่นเองครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปความรู้หน้าครับวันนี้หัวแบงค์ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ